เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ ช่วงนี้ก็ตื่นเต้นคึกคักนะคะ ใครที่ถือทองคำเอาไว้เนี่ยโอ้โหลุ้นกันแบบสุดขีดเลยนะคะ เพราะว่ามาแรงจริงๆสำหรับสินทรัพย์ประเภทนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ ถ้าเทียบกันในแง่ของสินทรัพย์ด้านการลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยคำถามต่อจากนี้คืออุ๊ยจะไปต่อได้ถึงไหนปัจจัยยัง support การขึ้นของราคาอยู่อีกหรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยละกันนะคะสำหรับแขกรับเชิญประจำในช่วงนี้ค่ะคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
โอ้โหคึกคักต่อเนื่องมากเลยนะสำหรับทองคำช่วงนี้
ใช่ค่ะตลาดทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยทองยังได้รับแรงหนุนจากปัจจัยบวกต่างๆค่ะคุณแพรวหลักๆจะเป็นแรงซื้อทองคำไปพร้อมๆกับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะจากความวิตกเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศค่ะนอกจากนี้อีกหนึ่งปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังนะคะจากทั้งฝั่ง อี ยู นะคะแล้วก็ทั้งฝั่งสหรัฐที่เตรียมจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังเพิ่มเติมเม็ดเงินเหล่านี้ค่ะพอบวกรวมกับเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินนะคะเท่ากับว่านักลงทุนเริ่มวิตกกังวลแล้วค่ะว่าเม็ดเงินปริมาณมหาศาลอาจจะกระตุ้นเงินเฟ้อนะคะรวมถึงอาจจะทำให้สกุลเงินต่างๆมีการ devalue หรืออ่อนค่าลงไปปัจจัยนี้เองเป็นปัจจัยที่กระตุ้นแรงซื้อทองเพิ่มเติมค่ะอีกปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเมื่อวานนี้จะมาจากเรื่องราวเกี่ยวกับเฟดนะคะอย่างเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าสำคัญค่ะคุณแพรวก็คือตัวคณะกรรมาธิการฝ่ายกิจการธนาคารการเคหะและพื้นที่เขตเมืองของวุฒิสภานะคะตัว
ค่ะ
committee นี้มีการ approve หรือว่าอนุมัติให้เสนอรายชื่อบุคคลสองท่านค่ะท่านแรกคือคริสโตเฟอร์วอลเลอร์แล้วก็นางจูดี้เชลตันนะคะให้ไปดำรงตำแหน่งเรื่องของ ผู้ว่าการเฟดค่ะซึ่งกระบวนการต่อไปหลังจากนี้ก็คือทั้งสองท่านเนี่ยจะถูกพิจารณาโดยวุฒิสภาเต็มคณะนะคะถ้าผ่านการ approve เนี่ยจะเท่ากับว่าทั้งสองท่านจะได้เข้ามาเป็นผู้ว่าการเฟดอย่างเป็นทางการแล้วก็อาจจะเปลี่ยนสมดุลการโหวตนโยบายการเงินของเฟดค่ะจากเดิมที่โดวิชอยู่แล้วหรือว่าสนับสนุนการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินอยู่แล้วนะคะอาจจะยิ่งโดวิชมากยิ่งขึ้นค่ะ
อื
ซึ่งนั่นเท่ากับว่า
ม
ดอกเบี้ยของสหรัฐอาจจะมีแนวโน้มยังอยู่ในระดับต่ำต่อไปค่ะปัจจัยนี้เองก็เป็นปัจจัยหนุนทองเช่นเดียวกันค่ะคุณแพรว
แล้วก็ราคาในบ้านเราเองก็นิวไฮไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ากรอบราคาในระยะสั้นๆเนี่ยเราคาดหวังได้สักประมาณเท่าไหร่ดีคะคุณเบญจมาคะ
เรียกได้ว่าทำ all time high อีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียนะคะ อย่างทองไทยวันนี้ก็อยู่ที่ราวๆ
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ถ้าลองดูเป็น Gold Spot จะเห็นได้ว่าแนวต้านถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะคุณแพรว ถ้าลอง convert เป็นราคาทองคำ
อืม
เก้าสิบหกจุดห้า จะใกล้ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำแล้วค่ะคุณแพรวโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ถ้าใครซื้อเอาไว้แล้วยังมีติดไม้ติดมืออยู่แล้วก็ยังแนะนำให้ทยอยขายบางส่วนเพราะทองขึ้นมาเยอะนะคะ
โอ้โฮ
แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ว่ายังไม่ได้เข้าซื้อนะคะ ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมก็คือรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยค่ะ แนวที่น่าเข้าซื้อสำหรับวันนี้จะอยู่ในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ per ounce เป็นอย่างน้อยนะคะ หรือระดับราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะคุณแพรว
โอเค ก็คือจับตาล็อกไว้ที่แนวรับแนวต้านตามที่ขึ้นให้หน้าจอที่ วาย แอล จี ให้ตอนนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ยังเน้นกลยุทธ์ในการเข้าซื้อนะคะแค่รออ่อนตัวลงมาหน่อยแล้วค่อยเข้าซื้อ
อืม ค่ะ
ยังใช้กลยุทธ์กลยุทธ์ในการเข้าซื้อต่อเนื่อง เพราะว่าทองคำในระยะกลางระยะยาวยังเป็นบวกนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตราบใดที่ยังยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้อย่างมั่นคง แล้วก็มองเป้าของปีนี้ยังอยู่ที่ all time high เดิมที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ค่ะ
โอเคได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ